ชาวธาตุน้ำนะคะ จะเป็น มีนกรกฎพิจิก โอ้ my god นะคะ สิบเหรียญนะคะ ร่ำรวยมั่นคงมหาศาลเลยนะคะเนี่ย ร่ำรวย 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 ร่ำรวยนะคะ ร่ำรวยอย่างแรง อย่างแรงเลยนะคะ นะ สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจะมีเงินเข้ามากมายนะคะ จากเงินเดือน จากโบนัส จากค่าคอมมิชชั่น จากผลกำไรที่คุณไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ งานออฟไลน์ งานออนไลน์ งานธุรกิจอะไร การลงทุนทองคำนะคะ คริปโตหุ้น หรืออสังหาริมทรัพย์อะไรใดๆก็แล้วแต่ค้าขายนะคะ จะมีกำไรมากๆเลยนะคะ ในสัปดาห์สุดท้ายสิ้นปีนี้ปิดจบงบบัญชีกำไรขาดทุนแบบว่ากำไรสุดๆเลย พลังงานวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สิ้นปีนะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกหก ของชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เหตุการณ์สำคัญอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ นี่ Page of Pentacles เงิน นะ เงิน ลู่ทางการหาเงิน หรือมีคนเอาเงิน เอาโชคลาภ เอาอะไรมาให้ แปด เหรียญ โอเค นี่นะคะ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ นี่ วันสุดท้ายของปีนะคะ วันสุดท้ายของปี สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะ นี่นะคะ จะมี คุณจะมีไอเดียอะไรบางอย่าง อาจจะมีคนนะคะ มาให้ไอเดียอะไรบางอย่างกับคุณนะ เกี่ยวกับเรื่องนี่ โภคทรัพย์นะคะ บ้านที่ดินนะคะ ทองคำอะไรประมาณนี้นะ อาจจะมาให้ไอเดียคุณหรือแบบบอกเบาะแสคุณว่า เออ มีตรงนั้นตรงนี้นะ เออ บ้าน มีบ้านขายตรงนี้ ขายต่ำกว่าราคาตลาดนะ มันน่าจะมีกำไรนะ หรืออะไรยังไง หรืออาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ หรืออาจจะมี เอ่อ คน หรือคนที่เด็กกว่าก็ได้ คนที่เด็กกว่าคุณนะ เนี่ย มาชี้ช่องทาง ชี้ช่องรวยให้กับคุณในการซื้อมาขายไปบ้านที่ดิน เอ่อ มีทรัพย์ดีๆ ทรัพย์ถูกๆ ต่ำกว่าราคาตลาดมาบอกคุณ หรือไม่ก็เป็นตัวคุณเองนะ ที่มีไอเดียนะ ในการที่จะต่อยอดลงทุนอะไร คุณอาจจะไปเจอทรัพย์ที่มันถูกๆ ต่ำกว่าราคาตลาดอะไรประมาณนี้นะ ก็ได้ หรือตัวคุณเอง อาจจะมีการ เอ่อ ได้ ได้อะไรบางอย่าง อาจจะมีการ ได้ทรัพย์ นะ ได้บ้านที่ดินนะ เข้ามาสู่พอร์ตการลงทุนของคุณก็ได้ เป็นแบบปิดจบจ็อบสิ้นปีอะไรประมาณนี้เนี่ยนะคะ เป็นโภคทรัพย์ที่จะได้มานะ เนี่ยเป็นการเริ่มต้นนะคะ ทำธุรกิจนะ แล้วก็จะได้โภคทรัพย์เข้าพอร์ต อาจจะมีการซื้อบ้านซื้อที่ดินอะไรยังไงนะคะ ปิดจบ เกี่ยวกับเรื่องเงินนะ ได้เงินได้โภคทรัพย์เข้ามาเพิ่มพูนในพอร์ตการลงทุนของคุณ ทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มพูนนะ ในด้านโภคทรัพย์มากขึ้น ด้านเงินก็มีก็ได้นะคะ ได้อยู่นะคะ ได้อยู่นะคะ ได้ทั้งเงินได้ทั้งโภคทรัพย์เลยในวันที่ สามสิบเอ็ด ปิดจบสิ้นปีไปด้วยความร่ำรวยมั่งคั่งนะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ ก็ Happy New Year นะคะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ